ทำอะไรเอ่ย ผู้สาวทำอะไร ทำอะไรเอ่ย ผู้สาวทำอะไร ดิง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 อะดิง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 อะเดี๋ยวมานะจ้ะ มานะเอ้ย สวัสดีลุงป้าหน่อยเร็ว สวัสดีจ้ะ ไปแล้วพี่น้อง แข็งแรงนี่พี่น้องเลย ยัง ไม่ต้องเข้าไปนะแม่ดอกแม่เข้าห้องน้ำ อันนี้แจ้ มานะเอ้ย เสียงแม่เพิ่นอาบน้ำเพิ่นก็มาวนพี่น้อง อยากเข้าไปนำเขา มานะ มองดูพี่น้อง ครับ อันนี้เพิ่นนะ ของเที่ยก็ ไหลเร็วไหลก็สิคว่ำสิล้มอันนี้เพิ่น ว่านี่ก็ อุบัติเหตุเที่ยหนึ่งตึ้มเลยกับเพิ่นนะ บ่เป็นหยัง เฮ้ย ไอ้กูดี ไอ้กุงดี ไอ้จิงดี มานาดูนี่ลูก มานา มานาจ๊ะ ดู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  คิดถึงลุงป้าน้าอาหรือเปล่า ฮะ ไม่ต้องเข้าไปเลยนะ อยากจะเข้าไปทำไม นั่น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  กิ้วจ้ะ กิ้ว มานะเอ้ย มานะเอ้ย มานะ มานะเอ้ย เพิ่นอยากเข้าไปนำแม่เว้ย อือ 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 ง่า มานะเอ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> เอาเงินกัดเขียวกัดข้าง นั่นนั่นนั่น เห็นหน้าแม่มาเอารถ เอาลาพี่น้องกัน จบคลิปก่อน พอมาอยู่กับแม่แล้วเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม เงียบเลย อ่ะ มานะ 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 เอ้ย มองหน้าพ่อหนึ่ง